ครับ เอาแบบเต็มเลยนะครับเนาะ ตั้งนะโมสามจบเด้อครับ ตั้งครั้งแรกเที่ยเดียวนะครับ ท่องพุทโธลือปัปพตาลือมิตติเมตตาจิตติชื่อ พุทธจงมา พุทโธอนันทปิติอือยออลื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 อธัมโมลือปัปพตาลือมิติเมตตาจิตติชื่อ จงมาธัมโมอนันทปิติอือยออลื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 อ สังโฆลือปัปพตาลือมิติเมตตาจิตติชื่อ จงมาสังโฆอนันทปิติอือยออลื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 อ พุทโธลือปัปพตาลือมิติเมตตาจิตติชื่อ จงมาพุทโธอนันทปิติอือยออลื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 อธัมโมลือปัปพตาลือมิติเมตตาจิตติชื่อ จงมาธัมโมอนันทปิติอือยออลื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 อ สังโฆลือปัปพตาลือมิติเมตตาจิตติชื่อ จงมาสังโฆอนันทปิติอือยออลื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 อ พุทโธลือปัปพตาลือมิติเมตตาจิตติชื่อ จงมาพุทโธอนันทปิติอือยออลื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 อธัมโมลือปัปพตาลือมิติเมตตาจิตติชื่อ จงมาธัมโมอนันทปิติอือยออลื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 อ สังโฆลือปัปพตาลือมิติเมตตาจิตติชื่อ จงมาสังโฆอนันทปิติอือยออลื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 อนะครับเก้าจบแม่นบ่ครับ สวดเศร้าก็ได้ สวดแรงก็ได้ สวดคือเฮาสวดไหว้พระนั่นแหละครับหรือว่าหลังจากสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็สวดบทนี้แผ่เมตตาไปธรรมดานะครับ ถ้าเฮาปรารถนาสิ่งอื่นนะครับบ่โฟกัสเรื่องความฮักเฮาก็เปลี่ยนตรงที่ช่องวงเล็บที่ว่าชื่อนะถ้าเกิดว่าเป็นค้าขายเนาะก็ท่อง ตรงใส่คำว่าชื่อนี่เป็นวิญญูชนทั้งหลาย จงเป็นสุขเปลี่ยนจากจงมาเปลี่ยนจงเป็นสุขประมาณนี้นะครับถ้าการค้าขายเนาะถ้าว่าเฮาจะให้สวดให้ลูก ให้ผู้ใดก็ได้นะครับ มันเป็นพุทธคุณเนาะก็เปลี่ยนชื่อเขาจากจงมาเป็นจงเป็นสุข เป็นการเจริญเมตตานะครับ ผมหรือว่าอยากจะปรารถนาเรื่องเงินบ่ก็โอกาสดีๆ จงมาจังสี่ก็ได้นะครับ ผมหาคำที่มันมีความหมายที่ดีแล้วก็เนาะแล้วแต่ทุกท่านเนาะขอให้มีความสุขทุกๆคนเลยนะครับ ประสบความสำเร็จ